เราเวลามาร่วมกันวันนี้ เป็นการเยี่ยมเสริมพลัง ก่อนที่จะมีการประชุม แต่ก็ ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาจารย์ขอเชิญชวนพวกเราได้ทำสมาธิสักสามถึงห้านาทีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั่งตรงๆครับ ให้นั่งครับ หน้าเป็นไทยหลับตาลงเบาๆครับ สูดลมหายใจเข้าออกทุกอย่างสังเกตหน้าลมหายใจนะครับ สังเกตสัมผัสของลมหายใจที่ ปลายจมูกข้างใดข้างหนึ่งแค่ตัว
ก่อนเริ่มประชุม นั่นก็คือเราให้กติกา กันว่าเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างกัลยาณมิตร เพื่อให้เป้าหมายของงานมุทิตาจิตของเราราบรื่นและก็สง่างาม แล้วก็ทุกคนมีส่วนร่วม เมื่อเราได้ตั้งกติกากันนะคะ ก็เกิดการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนั้นในการออกแบบงาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมสถานที่ การจัดหา อุปกรณ์เครื่องเสียง เวทีฉาก การ เชิญแขก การ ทำเสื้อทำอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งในวันนั้นก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่อนข้างหลากหลาย มีประเด็น ที่บางครั้งก็กระทบกับอารมณ์และความรู้สึกนะคะ คุณครูแจงก็อยู่ในบรรยากาศนั้นด้วย แต่สุดท้าย นะคะ จิตวิทยาสติที่เราได้ใส่กติกาไว้ ทุกคนยอมรับในกติกา แล้วก็การจัดประชุมครั้งนั้นสำเร็จแล้วก็ผ่านไปด้วยดี ส่งผลให้งานในวัน อาจจัดมุทิตาจิตเป็นงานที่ได้รับคำชื่นชม นะคะ ได้รับคำชื่นชมทั้งจากคนที่มาร่วมงาน แล้วก็ทั้งจากในชุมชนเองลูกศิษย์ลูกหา บรรยากาศของงานได้รับการออกแบบวางแผน แล้วก็ จัดเตรียมถ้าเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆ คุณครูมาช่วยกันครีเอทีฟกันในวง พี แอล ซี รอบสุดท้ายก่อนจัดจริงๆ ใช่ไหมคะ ทำให้ ประเมินในครั้งนั้นหลายๆคน อันนี้ไม่ได้รับเสียงสะท้อนจากคุณครูนะคะ แต่ว่าเป็นเสียงเรายังไม่มีเวลาสะท้อนการจัดงานในรอบนั้นอยู่ แต่ว่าเสียงสะท้อนนี้ได้รับจากผู้บริหาร คุณครูเก่า ศิษย์เก่า ชาวบ้าน ที่มาร่วมงานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการจัดงานมุทิตาจิตของโรงเรียนบ้านประทายปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุด อันนี้ก็ผอ.มัดก็ได้รับคำชื่นชมมาก็ขอส่งต่อให้คณะครูทุกคน แล้วก็ได้เห็นว่าการขับเคลื่อนองค์กรถ้าเรา ใช้หลักของจิตวิทยาสติมาในการออกแบบวางแผน แล้วก็การรับฟัง ประเด็นปัญหา แล้วก็คุณครู ชาวบ้านชุมชนเขาแลกเปลี่ยนกันด้วย ด้วยด้วยด้วยสตินะคะด้วยด้วยความคิด ที่อยากจะให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอะ หนูว่ามันจะทำให้งานของเราสำเร็จ
มาเยี่ยม นะเสริมพลังกันครั้งนี้เราก็ เรียกว่าไม่ไม่ไม่ผิดหวังในเรื่องของคำสำคัญก็คือการเสริมพลังกัน พลังที่เกิดจากการที่ พวกเราเชื่อมั่นว่า โครงการ เอ็ม ไอ เอส เป็นตัวช่วย เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เอามาใช้จริงๆ อย่างที่ คุณครูได้ได้นำเสนอในภาพรวมของโรงเรียนนะครับ ได้ฟังท่านผู้อำนวยการได้ ได้พูดถึงว่าท่านขับเคลื่อนอย่างไรบ้าง ท่านท่านไม่ได้ทำโดย เขาเรียกว่าปราศจากหลักการแนวทาง ซึ่งซึ่งเป็นนวัตกรรม ที่ท่านทำอยู่แล้วด้วย แล้วตัวนี้ก็กลายเป็น นวัตกรรม อีกอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งก็คือนวัตกรรมของจิต นะ ในการขับเคลื่อนในจิตจิตวิทยา ยังยังไม่พอพอฟังคุณครู ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ ได้สะท้อนออกมามันก็ทำให้ให้เกิดความ ดีใจนะเป็นเป็นความรู้สึกที่ พอใจว่า คุณครูได้ได้ทดสอบได้ทดลองได้ทำจริงได้แก้ปัญหาจริงเลย
สติในจิตสำหรับผู้บริหารและวิทยากร วันนี้สำหรับทุกท่านก็คือวิทยากรเนาะ ส่วนในของผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย ห้าโรงเรียนที่เหลือเนี่ย จริงๆก็ต้องทำแบบนี้ด้วย จริงๆเวลาที่เราลงโรงเรียนเนี่ย มันจะมีผู้บริหารกับคอทีมของโรงเรียน ก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นทีมที่จะต้องรับภาระหนัก เพราะฉะนั้นเมื่อทำงานหนัก มีแรงกดดันเยอะ ถ้าเรามีวิชาดูแลตัวเองมากเท่าไหร่ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมั่นคงเนาะ คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ ก็คือนี่ด้วยความเป็นห่วงของอาจารย์ยงยุทธ เพราะฉะนั้นที่เราเคยฝึก สมาธิสิบนาทีนะคะ ไม่พอละ เพราะอันนั้นเนี่ยสมาธิทุกวันเช้าเย็น แล้วก็ก่อนเรียนหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ย อันนี้เราใช้เพื่อผ่อนคลาย เพื่อลดความเครียดนะคะ ใช้เพื่อเขาเรียกว่ากำจัดขยะรายวัน นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการฝึกจิตขั้นสูงกว่านี้เราจะมีอีกสองหัวข้อ ก็คือเราไม่ได้ฝึกสมาธิแล้วนะ แต่เราจะฝึกสติแบบหลับตา เราจะนึกว่าเป็นสมาธิไม่ใช่ แต่เป็นสติ แต่ที่หลับตาเพื่อให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังฝึกได้ง่ายขึ้น นะคะ เราจะฝึกสติกับความรู้สึก เพราะเราจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นบ่อยมาก นะคะ แล้วก็สติกับความคิดเพื่อช่วยเรา ถ้าเราฝึกขณะหลับตาจนเกิดความชำนาญ ขณะลืมตาที่เราดำเนินชีวิตเนี่ยเวลาเกิดเหตุเกิดอะไรเนี่ยเราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้หน้างานได้แต่ถ้าเราไม่ฝึกตรงนี้ให้คล่องเราก็เรียกว่าจะไปใช้หน้างานเลยบางทีเอาไม่อยู่นะคะเกิดเหตุแล้วค่อยใช้เอาไม่อยู่จะไม่คล่องจะไม่ชำนาญ นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมีอีกสองหัวข้อนะคะเพิ่มเข้าไป นะคะเป็นเรื่องสตินะไม่ใช่เรื่องสมาธิ นะคะคราวนี้สติไอ้สองข้อนี้คืออะไรถ้าใครเคยเรียนมาแล้วก็ลองดูนิดนึงนะคะ เอ่อ ถ้าเราดูไดอะแกรมนี้เราเคยเห็นมาแล้วเนาะในสติคิดบวกเนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วรับรู้เหตุการณ์ประสบการณ์ในอดีตนะคะเกิดความคิดลบเราไม่ได้เป็นคนชั่วคนเลวแต่ว่า จิตมันจะไหลลงต่ำของมันมันก็จะคิดลบได้ง่ายเพราะมันเป็นคิดแบบอัตโนมัตินะคะ ทีนี้แต่ถ้าหากว่าเราทันถ้าเราฝึกวันนี้นะแล้วเราเห็นความคิดเราได้ไวว่าเรากำลังคิดเรื่องไม่ดีแล้วนะจิตตกแล้วนะ จิตแย่แล้วนะ นะคะ เออแต่ก่อนเนี่ยพอจิตคิดคิดยังไงเราก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น นะคะเราก็จะจะไปตามมันเลยแต่ตอนเนี้ยถ้าเราไหวทันนะคะว่าความคิดก็เป็นแค่ความคิดนะคะ นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นฉันเป็นอย่างที่ฉันคิด มาเป็นฉันเห็นความคิด ความคิดเป็นเพียงแค่แขกที่มาเยือนมาเคาะประตูเราเท่านั้นเองเราไม่จำเป็นต้องทำตามมัน เราไม่จำเป็นต้องเป็นพวกเดียวกับมันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็น มันกับเราก็เป็นคนละเรื่องกันเราไม่ทำตามก็ได้เราทำตามก็ได้เราเลือกเอาเราก็เลยต้องใคร่ครวญว่าเราจะเชื่อมันหรือเราเชื่อตัวเราเองคล้ายๆอย่างนี้นะคะ ขณะเดียวกันสติจากความคิดความคิดนี้ไวปานสายฟ้าแลบมันจะพึบไปที่ความรู้สึก เวลาคนรู้สึกตัวคนจะไม่เห็นความคิดแต่จะเห็นความรู้สึกก่อน นะชอบไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกก็เช่นเดียวกันนะคะมันมาเยอะเหลือเกินจนเราตั้งชื่อไม่ถูกแล้วก็ถ้าเป็นคิดธรรมดาเราก็แค่คิดแล้วนะก็ได้ แต่ถ้าคิดลบคิดทางไม่ดีเราก็ว่าคิดลบแล้วนะแค่นี้ก็ได้นึกออกไหมแต่ถ้าเราเก่งกว่านั้นก็คือเราสามารถ identify ระบุได้ชัดขึ้นว่าหงุดหงิดแล้วนะอยากแล้วนะกังวลแล้วนะอันนี้แปลว่าจิตเรายิ่งเป็นไงยิ่งละเอียดใช่ไหม ยิ่งยิ่งตั้งชื่อได้ชัดตามรูปร่างหน้าตาอันนี้คือสามเหลี่ยมอันนี้คือสี่เหลี่ยมนึกออกไหม อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งยิ่งแหลมคมอ่ะ ยิ่งแหลมคมก็จะทำให้อานิสงส์ก็คือเราจะเห็น เห็น เห็นปั๊บดับปุ๊บอะคล้ายๆอย่างนั้นน่ะเนาะบางทีเนี่ยเราเห็นละมันไปละแต่เราเพิ่งนึกออกว่าเราเห็นอันนี้เขาเรียกว่าเห็นหลังไวๆมันไปแล้วนะแต่เรารู้ว่าเมื่อกี้มีความคิดเกิดขึ้นนึกออกไหม นะแล้วมันประเดประดังมาใช่ไหมครูเผามาคนนี้ เอาละสิฉันจะฉันจะไม่รู้จะรับมือไงฉันมาอยู่กับลมหายใจออกก่อนนึกออกไหม เพราะนั้น ครูเผาพยายามจะตั้งสติคล้ายๆอย่างนั้นเนาะสติจะหลุดแล้วรู้สึกว่าประเดประดัง นะคะส่วนครูอะไรนะพี่นึกชื่อไม่ออก
พูดริน
ครูรินอ่าครูรินบอกว่าให้ไม่ต้องให้อยู่กับเขาแต่ว่าหาหาระบุเขาให้ชัดๆว่าเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ดูดูเขาเฉยๆโดยไม่ตอบโต้คล้ายๆ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรามันคนละสิ่งกันนะคะใช่ไหมคะแล้วก็มันจะมาเท่าไหร่ ก็ บางทีบางอันก็ไม่ทันบางอันไปแล้วบางอันมาใหม่อันไหนทันเราก็ทำอันไหนไม่ทันก็แล้วช่างหัวมันคล้ายๆอย่างนั้นเนาะ อ่ะคนอื่นทำยังไงคะเล่าอีกสักคนหนึ่งดีกว่าว่านี้เป็นเรื่องใหม่เนาะสำหรับครูใหม่นะ คนใหม่วันนี้เนี่ยที่ที่เราเรียนวันนี้นะ ครู ครู ครูปลา
ก็มีมีทั้งจังหวะที่เราพยายาม อ่าสูดลมหายใจเพื่อที่จะกำจัดความคิดแต่เราก็อ่านึกขึ้นมาได้ว่าอ่าให้ ให้ดู ดูความคิดทีนี้พอพอเราดูมันก็ มีทั้งความคิดที่แทรกเข้ามาแทรกเข้ามาอีกเรื่อยๆค่ะมันก็จะมีหลากหลายความคิดที่แทรกเข้ามาก็พยายามพยายามดูต่อไปเรื่อยๆมันก็ บางบางความคิดมันก็ใช้เวลา ไม่นานก็หายไปแต่บางความคิดมันก็อยู่อยู่กับเรานานหน่อยเราก็ค่อยๆดูจนจนกระทั่งมันหายไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันใหม่เข้ามาอีกค่ะ
อืมค่ะอ่ะ
ได้ของกลับมาเป็นทั้งอะไรด้วย มีอะไรบ้างคะ ขนม มีใครได้เป็นเงินไหมคะ มีใครได้เป็นเงินไหมพี่เจมส์ได้เป็นเงินไหม ไม่เคยไปส่ง มีบางคนที่เคยไปส่งใช่ไหมคะ ไปส่ง ไปส่งข้าว ไปส่งขนม ไปส่งปลาให้กับบ้านปู่ย่าตายาย หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเตรียมเสร็จ เราไปส่งญาติเราเสร็จ เราก็จะได้ขนมข้าวต้มกลับมาเนาะ คุณครูก็เตรียมห่อค่ะ ห่อเสร็จตอนเช้าช่วงเวลาตี สี่ตีห้าพระท่านก็จะเริ่ม อ่า เปิดเครื่องเสียงเตรียม คุณครูกับญาติญาติก็ลุกขึ้นทำกับข้าวเตรียมที่จะไปวัด พอไปถึงที่วัด แต่ครูไม่ได้ไปนะ พี่สาวครูไป ทุกคนพร้อมกันหมดเลยที่วัด แล้วก็มีของไป เตรียมที่จะทำ เสร็จแล้วค่ะ พอเดินกลับมาทำพิธีที่วัดเสร็จ เราทุกคนก็จะมีข้าวของน้อยๆที่จะไปห้อยตามทุ่งนา ตาม เอ่อ หน้าบ้าน ตามริมถนนที่เราเชื่อว่าจะเอาไว้ให้ผีปู่ย่าตายายผีไม่มีญาติมารับเนาะ เสร็จแล้วพอ ตกช่วงเย็นมา เราจะได้รับบรรยากาศของ โลกอีกโลกหนึ่ง ที่มันเป็นความเชื่อของปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายของเราบอกว่าถ้า ดวงอาทิตย์ตกดินเราจะไม่ออกจากบ้านในวันนั้น นะคะ เพื่อที่ จะเป็นช่วงเวลาของบุญประเพณีที่ที่มีความเชื่อว่าบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว จะออกมารับส่วนบุญในช่วงเย็น ครูอยากจะถามเราค่ะว่า ครูชวนพี่ๆเปิดสมุดนะคะ ครูอยากจะถามเราว่า บุญที่พี่ๆที่ครูบอกว่าพอมันตกเย็นมาญาติที่ล่วงลับไปแล้วจะมารับส่วนบุญ คำว่าส่วนบุญของพี่ๆพี่คิดว่า มันคืออะไร ข้อที่หนึ่งค่ะคำว่าบุญสำหรับความคิดของพี่ๆคืออะไร คำว่าบุญสำหรับความรู้สึกหรือความคิดของพี่ๆพี่คิดอย่างไรกับคำนี้ ครูมีเวลาสองนาทีค่ะกับการใคร่ครวญแล้วก็เขียนคำตอบไปตามความรู้สึกของเรานะคะ ตามความรู้สึกของพี่ๆตามความคิดของพี่ๆเลยคำว่าบุญมันคืออะไร พี่เฟิร์ส บุญคือสิ่งที่เป็นความดีที่เราทำ ค่ะอ่ะพี่ ไอซ์ค่ะ พี่ไอซ์คิดว่าบุญคืออะไร ส่งกำลังใจให้พี่ไอซ์
I've been thinking about myself today.